หลังจากทำงานมา 7 เดือนกว่า ล่าสุดท่านนายกตัดสินใจที่จะตั้งโฆษกส่วนตัว ก็คือคุณสุรนันท์เวชชาชีวะมาทำหน้าที่ คุณแคนมองเรื่องนี้ยังไงอะคะ
สำหรับผมเองเนี่ยผมว่า ควรจะมีโฆษกประจำตัวมาตั้งแต่แรกแล้ว
เพราะ
เพราะ คุณยิ่งลักษณ์ไม่เก่งเหมือนคุณอภิสิทธิ์ ขนาดคุณอภิสิทธิ์พูดเก่งยังต้องมีคุณเทพไทย
อ๋อค่ะ
มาช่วยอ่ะ
เป็นโฆษกส่วนตัวช่วงนั้นค่ะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยแหละเป็นเหตุผลสำคัญเลยต้องตั้งขึ้น แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถือว่าสายเกินไป
ใช่ โอเคยังมีเวลาอยู่
ดีกว่าไม่ได้ตั้งแหละว่างั้นเถอะ
ใช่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 
ทีนี้มีการมองว่า เหตุผลสำคัญที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้นายกตัดสินใจตั้งก็คือกรณีว.5 น่าจะเกี่ยวไหมคะ
คือถ้ามองเรื่องนี้พูดตามตรงภาษาวันก่อนผมฟัง นักหนังสือพิมพ์ใหญ่คนหนึ่งพูดทางทีวีอ่ะ คือหมายว่ากรณีว.5เนี่ย คือฝ่ายทางทีม หมายว่าทางทีมกุนซือไหนอ่านไม่ขาด คืออ่านไม่ขาดคือก็ คือไม่ ก็ก้าวกลัวก็เลยให้
อืม ปล่อยให้เรื่องมัน
ไม่ก็ปล่อยให้โฆษกทั้งหลายเนี่ยโฆษกพรรครองโฆษกพรรค โฆษกส่วนตัวคุณทักษิณพูด
ค่ะ
แล้วคนแต่ละคนก็พูดไปตรงกัน
พูดไปคนละทาง
ใช่ก็แทนที่เป็นบวกก็กลายเป็นลบ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้นี่เห็นว่ามันมีการตัดใจไม่คือถ้ามีโฆษกประจำตัวสักหนึ่งคน
ค่ะ
คนนั้นพูดจบ
อืม
มันก็ไม่มีอะไรแต่เนื่องจากว่า
อืม
คุณพร้อมพงษ์พูดทีคุณจิรายุหงทรัพย์พูดทีคุณนพดลปัทมะพูดที
ค่ะ
ไม่
ไปคนละทิศคนละทางซึ่งถึงที่สุดแล้วนายกก็ต้องเป็นคนออกมาชี้แจงเองผ่าน
ใช่ ใช่
Facebook
ใช่ซึ่งมันช้า
ค่ะ ซึ่งกรณีชี้แจงผ่าน Facebook เนี่ย ก็อาจจะเป็นการเข้ามาช่วยของคุณสุรนันท์ด้วยซ้ำ
ก็ คือต้องมีทีมงานอยู่แล้วล่ะครับต้องมีทีมงานอยู่แล้ว
ค่ะ อืมสำหรับคุณสุรนันท์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณสุรนันท์ก็เข้ามาช่วยนายกทั้งเรื่องรายการของนายกที่จัดประจำทุกวันเสาร์แล้วก็เวลานายกไปพูดที่ต่างๆเนี่ย คุณสุรนันท์ก็เป็นคนช่วยจัดการเรื่องสปีชเรื่องอะไรให้
คือจริงแล้วคุณสุรันก็เข้ามาช่วยในช่วงที่ ภาวะวิกฤตเหมือนกันคือต้องย้อนไปดูตอนช่วง เกาะน้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าทีมงานโฆษกทีมงาน เรามัน
โฆษกพรรคหรือโฆษกสปพตอนนั้น
มีปัญหาหมด
ค่ะ
มีปัญหาหมดดังนั้น พอหลังจากน้ำลดเห็นไหมคุณสุรันก็เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
รายการไอ้น้ำของนายกพบ ประชาชนทางทีวีก็ปรับขึ้นมา
อืม
มันทำให้ดูดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันก็คงถูกที่ถูกทางแล้วล่ะ
ค่ะ
ที่คุณสุนันท์จะมาเป็นโฆษกส่วนตัว
อืมทีนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมีการมองบอกว่าเอ๊ะคุณสุรนันท์เข้ามา เป็นการปูทางที่จะ ไปสู่ตำแหน่ง รัฐมนตรีหรือเปล่าเพราะว่าช่วงเดือนพฤษภาที่จะถึงเนี้ย คุณสุรนันท์ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกบ้านเลขที่111เนี่ยก็ จะพ้นโทษที่ถูกแบนทางการเมือง
ก็เป็นไปได้แต่ว่าผมว่าเฉพาะหน้าเนี่ย
อืม
ระยะในทาง ข้างหน้าเรายังไม่รู้ทางการเมืองมันไม่แน่นอนแต่เฉพาะหน้าเนี่ย
อืม ค่ะ
ด้วยความสุขุมนุ่มลึกของคุณสุรันเนี่ย มันจะช่วยคุณปู
อืม
คือถ้าไปเอาคนอื่นมาไม่ใช่คุณสุรันเนี่ยจะเหนื่อย
อืม
เพราะคนส่วนตัวนี่ถ้ามันเป็น แนววิวาทะอย่างเดียวก็ลำบาก
ค่ะ
แต่เฉพาะหน้าโอเค
อืมอืม
แต่ระยะยาวเนี่ยผมว่าต้องดูสักหน่อย
ค่ะก็ต้องรอดูว่าคุณสุรนันท์เข้ามาเนี่ยจะมาช่วยแก้ภาพลักษณ์ของนายกในบางเรื่องช่วยชี้แจงได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะช่วยให้ภาพลักษณ์ของนายกเนี่ย ดีขึ้นยังไงค่ะ